มารับงานเนี่ยผอ.กีฬาของอาร์เซนอลแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับการเขาที่เขาว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือนายพีทโอรุกเนี่ยเขาเขียนบทความในฟุตบอลอินไซเดอร์ไว้ว่า สถานการณ์นะครับสถานการณ์ของแอนเดรีย เบต้าเนี่ยนะครับจะอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรืออาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ เพราะแอนเดรีย เบต้านะครับได้บรรลุข้อตกลงหมดละกับอาร์เซนอล นั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลจะได้ผอ.กีฬาคนใหม่ละผอ.กีฬานี่นะครับจะทำงานกับโค้ชแล้วก็เชื่อกันว่านะทั้งคู่สามารถทำงานเข้ากันได้คือผมจะบอกว่าแอนเดรีย เบต้าเนี่ยนะครับการมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่ากลายเป็นอะไรที่พลิกผันเลยแหละนะครับก็ต้องรอดูฝีมือผอกีฬานะครับว่าจะเซ็นใครก่อนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเลฮันโด กรานาโชกันบ้างนะครับเรื่องราวของโชวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือกรานาโชมีอย่างเดียวเลยที่ต้อง